ผมจะไปเสริมจุดแข็งมากกว่าแก้จุดด้อย มันจะใช้เวลาไม่เหมือนกัน ถ้าเรามาเสียเวลาแก้จุดด้อยเนี่ยมันใช้เวลานานกว่า เพราะว่าเวลาของเรามีค่ามาก เราเริ่มมีหนี้แล้ว เราเริ่มมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานา ลูกน้องเราต้องกินต้องใช้แล้ว เราจะใช้เวลามาพัฒนาไอ้ตัวจุดอ่อนของเราเนี่ยไม่ทัน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ผมติรมีซี ยามาครับ เป็น ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งบริษัทออตโตมัน เอ็นเตอร์ไพรส์ ครับ บริษัทของเราครับเป็นโรงงานผู้ผลิตไส้เบอร์เกอร์แช่แข็งในระบบอุตสาหกรรมฮาลาลครับ อยู่ที่หาดใหญ่นะครับ ปัจจุบันก็ทำมา ห้า ปีแล้วนะครับ ลูกค้าของเราก็จะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นร้านอาหาร ร้านเบอร์เกอร์ ข้างถนนไปจนถึงระดับพรีเมียมนะครับ ของเราก็จะเป็นโรงงานที่แปรรูปเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็มีระบบ Air Blast ในการแช่แข็งเป็นหลักครับ มาจับอุตสาหกรรมนี้ในช่วงแรกเนี่ย เพราะว่าอุตสาหกรรมเบอร์เกอร์เนี่ยยังไม่มีในประเทศไทย ประเทศไทยเราก็นำเข้าเนื้อเบอร์เกอร์ที่เป็นวัตถุดิบนะครับ แช่แข็งเนี่ยมาจากมาเลเซียเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าไม่มีผู้ผลิตในประเทศ ทำให้เราสูญเสียโอกาส แล้วก็อุตสาหกรรมเบอร์เกอร์ยังไม่โตพอเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ก็เลยมองโอกาสนี้ว่าเรามาทำสิ่งที่ยังไม่มีในตลาดน่าจะดีกว่า และตอนนั้นก็เลยเริ่มจากปั้นมือนะครับ ไปจนถึงคิดเรื่องการต่อยอดโรงงาน พอมันมีเครื่องจักรมาช่วย เราก็เลยมองว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมันยังโตได้อีก นอกจากเบอร์เกอร์แล้วเนี่ยมันยังแปรรูปหรือเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบในหลาย ๆ ระดับได้อีกมากครับ ก่อนหน้านี้ผมอยู่กรุงเทพ ผมก็เปิดร้านเบอร์เกอร์ข้างถนนนี่แหละ เพียงแต่ว่ายกระดับเป็นร้านพรีเมียมขึ้นมาหน่อย ก็คือเราใช้วัตถุดิบชั้นดีนะครับ แล้วก็ขายราคาแพง แต่พอทำไปทำมาเนี่ยเราก็เริ่มต่อยอดเป็นแฟรนไชส์ ตอนนั้นผมก็ทำที่กรุงเทพสามปี แล้วก็ลงมาอยู่ที่หาดใหญ่ในปี ห้าเก้า จริงๆว่าเห็นมานานแล้วแหละว่าอุตสาหกรรมเบอร์เกอร์ที่มันโตอยู่มันคือเบอร์เกอร์ข้างถนน เบอร์เกอร์ที่เป็นรถเข็น อุตสาหกรรมนี้เนี่ยเราไม่สามารถเข้าถึงพวกเขาได้เลย เนื่องจากว่าถ้าเราจะผลิตเนื้อเพียวๆมาปั้น แล้วก็ส่งให้เขาเนี่ยเขารับราคาไม่ได้เพราะว่าต้นทุนมันสูง ชิ้นหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมีสัก สามสิบ บาท สี่สิบ บาท ซึ่งเขาเอาไปขายลูกละ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า บาทก็ยังมี ดังนั้นเราก็เลยมองว่าถ้าเราแก้โจทย์ตรงนี้ได้เนี่ยมันจะ capture ตลาดที่เป็นมูลค่ามากกว่าร้อยล้านเนี่ยได้อย่างอย่างดี เพราะว่าถ้าเราจับกลุ่มลูกค้าที่ถูกต้องเนี่ยแน่นอนไม่เอาความเสี่ยงไปเล่นนะครับ เพราะว่าเวลานำเข้าเนี่ยมันต้องไปเจอเรื่องของศุลกากร ไปเจอเรื่องของปศุสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเป็น solution ให้เขาหรือเป็นทางออกให้เขาเนี่ย ณ ตอนนั้นนะครับเราก็คิดว่าเราน่าจะชิงพื้นที่ตลาดบางส่วนมาได้ ตอนนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มทำโรงงาน แล้วตอนนั้นเนี่ยเราเล่นในสามจังหวัดอย่างเดียวเลย เล่นไปเล่นมาก็ยังชนกับคู่แข่ง ยังสู้คู่แข่งไม่ได้ทั้งราคา แล้วก็เรื่องของคุณภาพสินค้าเนี่ย เนื่องจากโรงงานเรายังใช้เครื่องจักรยังไม่ได้มาตรฐานมาก เราก็ยังมองว่าบริษัทเราก็ยังต้องมีรายได้ต่อไปอ่ะ ผมก็ไม่เสียเวลามาทำตลาดในสามจังหวัดนะตอนนั้นก็คือเรายอมไปเลยในพื้นที่นี้ผมก็เลยมองขึ้นไปข้างบนเริ่มจากภูเก็ตก่อนไปออกงานฮาลาลซูเปอร์ชิปเข้ามาติดต่อเราเริ่มเห็นศักยภาพเราว่าเราเข้าห้างได้อย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นว่าในเมื่อเราไปแข่งในพื้นที่ไม่ได้เนี่ยแต่ในพื้นที่ห้างเนี่ยมันยังไม่มีเบอร์เกอร์ประเภทนี้อยู่ถ้าเราไปแข่งในห้างเนี่ยเราจะเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มขยายการผลิตลงทุนกับเครื่องจักรที่มาตรฐานมากขึ้นมีระบบ Airbus เข้ามาเพื่อทำให้สินค้านี่มันแข็งเร็วมากขึ้นตรงนั้นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปที่กรุงเทพนะครับก็มีตัวแทนจำหน่ายแมคโครก็เริ่มติดต่อเข้ามาถึงวันนี้ณพื้นที่สามจังหวัดยังไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายหลักกลุ่มเป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็จะเป็นหาดใหญ่ขึ้นไปข้างบน คือเอาตรงๆมันค่อนข้างคนละแนวเลยนะจากร้านมาสู่โรงงานเนี่ยผมเริ่มธุรกิจเร็วแล้วตอนนั้นจบจากมหาลัยมาก็มาเปิดร้านเบอร์เกอร์เนี่ยตัวตนตอนนั้นยังไม่รู้จักว่าเราเก่งด้านไหนคือเราไปทำร้านเบอร์เกอร์ที่กรุงเทพถามว่าคุณภาพอาหารเนี่ยคนชอบแต่ทักษะในการบริหารร้านอาหารเรายังไม่ดีพอผมจะไปเสริมจุดแข็งมากกว่าแก้จุดด้อยมันจะใช้เวลาไม่เหมือนกันถ้าเรามาเสียเวลาแก้จุดด้อยเนี่ยมันใช้เวลานานกว่าเพราะว่าเวลาของเรามีค่ามากเราเริ่มมีหนี้แล้วเราเริ่มมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาลูกน้องเราต้องกินต้องใช้แล้วเราจะใช้เวลามาพัฒนาไอ้ตัวจุดอ่อนของเราเนี่ยไม่ทันตอนนั้นขยายประมาณสี่สาขาแล้วนะครับที่เป็นแฟรนไชส์ร้านเบอร์เกอร์เนี่ยแต่ก็บริหารไม่ดีงั้นเรามาเป็นหลังบ้านให้กับร้านค้าดีกว่าไหมนั่นคือจุดเริ่มต้นที่มองว่าเราจำเป็นต้องมีโรงงานนะครับแล้วก็เรามาอยู่หลังบ้านดีกว่าโมเดลธุรกิจของเราจาก บี ทู ซี ก็พัฒนามาเป็น บี ทู บี ลูกค้าจะไม่ค่อยรู้จักแบรนด์ของเราแต่ร้านค้าในอุตสาหกรรมเนี่ยแน่นอนรู้จัก ออตโตมัน เอ็นเตอร์ไพรส์ รู้จักเบอร์เกอร์ปุตรารู้จักแบมะนะครับแล้วก็เรามีลูกค้าที่เป็น โอ อี เอ็ม เนี่ยหลายเจ้าทุกวันนี้เราพอใจมากๆเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่ต้องไปอยู่ข้างหน้าไม่เสียเวลาทำการตลาดเรามาใช้เวลาเนี่ยทุ่มกับการวิจัยพัฒนาแล้วก็แก้ระบบหลังบ้านเนี่ยให้มากครับ เรามองว่าผมจะต้องสำเร็จภายในอายุสามสิบให้ได้ซึ่งมันเป็นความบ้าบิ่นที่อยากจะเตือนน้องๆว่าจริงๆมันไม่จำเป็นช่วงวิกฤตตรงนั้นแหละมันจะสลัดคนที่คิดไม่เหมือนกับเราเนี่ยออกไปและมันจะเริ่มคัดคนที่เห็นด้วยกับเราเนี่ยเข้ามาถ้าเรามองแต่ลูกค้า เรามองแต่ investor เรามองแต่เจ้าหนี้โดยที่พนักงานเรายังอดอยากกันอยู่เนี่ยผมว่าอันนี้ก็ไม่ work
ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมรายการของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องราวดีๆนะคะ ก็สามารถ inbox มาในรายการเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ